สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเอ่อ ละ
ยากกว่า มันคือยากเนาะ
อืม
บ่ได้
ลืมวิธีเอ่อ อะไรก็ไม่ใช่ค่ะวิธีอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าพี่จะมาสอนโลพี่ก็จะมาสอน เล่นเกมนี้กันนะคะ คือมันเป็นเกมเหมือนกับเกมนี้ที่พี่เพิ่งทำไปนะคะทุกคนเกมนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ เพราะว่าพี่เพิ่งโหลดมาใหม่ๆเลยอ่ะ
จุ่มนะ
เราอีกสักแป๊บนึงนะคะก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะเราสามารถกดข้ามไปได้เลยนะคะ ก็อืม เราก็จะกดเข้าไปนะคะทุกคนนี่นะคะนี่คือตัวเกมของมันก็จะให้เรา แบบไหนก็ได้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะกดเข้าไปที่บ้านหลังนี้เลยนะคะทุกคนกดเข้าไปนะคะทุกคน เราก็ต้องรอสักครู่ก่อนนะคะทุกคนเหมือนกับเกมอันนั้นเลยนะคะ แต่มันแค่จะมีเกมน้อยๆนะคะทุกคน รอเหมือนกัน รออีกสักครู่หนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยว เราก็จะได้เห็นดีกันเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะทุกคนพอเข้ามาในตัวเกมนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่อ่ะพี่เลื่อนให้ดูเลย มันก็จะมีนู่นมีนั่นมีนี่นะมีผู้หญิงในห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องเคลียร์ตัวละครก่อนนะทุกคนเคลียร์ไปให้หมดเลยนะคะ
ใช่แล้วหรอ
ผู้หญิงคนนี้เลยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะเอาตัวละครเรามาเล่นกันนะคะ เดี๋ยว
บอยไปใช้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ มาชมเกมกันเลยนะคะคืออะไรก็ไม่รู้นกใช่ ที่แน่นกขี้จะไหม คุณเห็นไหมวิ่งขี้เห็นขี้ไหม คุณมีขี้ด้วยให้มันกินซะ ไปกลับเข้ากรงไป นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะทำน้ำชานะคะ แล้วก็ส่งเดี๋ยวเราก็จะมากินกัน เดี๋ยวพี่จะมา อี พี หน้าพี่ก็จะทำเป็นหนังนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้ค่อยเดี๋ยวมาเล่นเกมนี้กันอีกทีละกันนะคะทุกคนดูสมุดนี่สิ สมุดสวยมากเลยนะคะทุกคน ไว้ อี พี หน้าเราก็จะมาทำคลิปนี้อีกนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มไปเยอะๆไปเลย เร็วๆแบบเร็ว นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปคลิปเราก็มีแค่นี้นะคะแค่มารีวิวเกมนี้กันเฉยๆขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย